เอาละครับท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กันที่กาญจนบุรีครับมีรถโม่ปูนเนี่ยกำลังจะไปส่งของให้กับลูกค้าแต่เกิดพลัดตกนะครับเนินเขานะครับสูงกว่าสิบเมตรเนี่ยคนขับเนี่ยถูกรถทับเนี่ยละแหมต้องบอกว่าล่างเละเลยทีเดียวคาดว่าสาเหตุเนี่ยมาจากระบบเบรกเนี่ยมันมีปัญหาครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองกาญจนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุครับมีรถโม้ปูนเนี่ยเสียหลักตกจากเนินเขาสูงนะครับเหตุเกิดเนี่ยภายในบ้านหลังหนึ่งนะครับในตำบลนะครับแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงได้มีการประสานกับสมาชิกมูลนิธิพิทักษ์กาญจนบุรีนะครับพร้อมด้วยแพทย์เนี่ยได้เดินทางไปทำการตรวจสอบณจุดเกิดเหตุบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยได้พบรถโม้ปูนนะครับของบริษัทวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งทำการพลิกคว่ำนะครับล้อเนี่ยชี้ฟ้าเลยอยู่ภายในบ่อนะครับในบริเวณนะเขาเรียกว่าห้องคนขับเนี่ยนะถูกแรงกระแทกเนี่ยยับเยินนะครับภายในห้องโดยห้องคนขับเนี่ยมีได้มีผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นชายนอนเสียชีวิตติดอยู่ภายในซากรถนั่นเองนะครับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิพิทักษ์กาญจนบุรีเนี่ยจึงได้นำอุปกรณ์ในการตัดทางเข้าทำการงัดซากรถเพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมาโดยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมาได้สำเร็จนะครับทราบชื่อต่อมาก็คือนายชัยยศอายุ หกสิบห้า ปีซึ่งเขาทำงานเป็นพนักงานขับรถโม้ปูนคันดังกล่าวนะครับจากการสอบถามผู้จัดการบริษัทรถผสมปูนเนี่ยได้ให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ครับว่าได้ให้นายชัยยศเนี่ยขับรถรถปูนเนี่ยนะครับมาทำมาทำการส่งณจุดเกิดเหตุมาก็มาส่งเนี่ยหลายเที่ยวแล้วนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านดังกล่าวเนี่ยก็มีการสั่งนะครับในการซื้อปูนเนี่ยมาเทพื้นถนนและก็พื้นบ้านที่กำลังก่อสร้างโดยตนเองเนี่ยได้มีการติดตั้งนะครับ จี พี เอส นะครับเพื่อทำการติดตามรถดังกล่าวนะครับจนกระทั่งเนี่ยรถมันหายไปนะครับก็คิดว่าแม่คนขับเนี่ยก็คือนายชัยยศเนี่ยอาจจะแอบไปหลับนอนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ได้เดินทางออกมาทำการตรวจสอบบริเวณหน้างานก็พบว่ารถเนี่ยตกลงไปในเขานะครับแล้วก็ลงไปในบ่อที่ขุดไว้ที่จะทำสระน้ำนะครับโดยคนขับเนี่ยเสียชีวิตติดคาซากรถเลยทีเดียวนะครับเรื่องเดียวกันนะครับทางด้านพนักงานสอบสวนได้ขึ้นไปทำการตรวจสอบและสันนิษฐานว่าอย่างนี้ครับว่าในช่วงที่ผู้ตายเนี่ยกำลังเทปูนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับรถนะครับลงมาด้านล่างระบบเบรกของรถเนี่ยมันเกิดมีปัญหา ทำให้รถคันดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดได้ และก็พุ่งลงไปนะครับในบ่อนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงได้ทำการนะครับให้ทางด้านเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้ทำการตรวจสอบนะครับสภาพของรถคันที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงกับอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวต้องบอกอย่างนี้ครับว่านายชัยยศเนี่ยได้ขับรถโม่ปูนเนี่ยเพื่อทำการส่งให้กับลูกค้าจำนวนหลายเที่ยวหลายครั้งแล้วจนกระทั่งมาครั้งนี้นะครับอาคาดว่าระบบเบรกของรถเนี่ยมันเกิดมีปัญหาทำให้รถเนี่ยตกลงไปในบ่อนะครับที่เขาจะขุดเป็นสระน้ำนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้นายชัยยศครับอายุเนี่ยประมาณสักอา อายุนะครับเดี๋ยวก่อนหกสิบห้าปีนะครับเสียชีวิตติดคาซากรถนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะครับใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าจะนำร่างของนายชัยยศเนี่ยออกมาได้นะครับซึ่งสาเหตุที่แท้จริงก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานในการตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
บนนะเขาเทเสร็จแล้วเขาจะลงมา
แล้วเพ
ไม่ก็คือของผมแค่เอาปูนมาให้แล้วก็ช่างเขาก็จะมีหน้าที่เทหน้าที่ปาดของเขา
เทที่ด้านบนโน้น
ใช่
แล้วจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ
แต่มาอีกทีก็คือหล่นมาอย่างนี้แล้ว
ใช่เพราะว่ามัน จี พี เอส มันผิดสังเกตเพราะว่า จี พี เอส อะโดยปกติรถโม่ถ้ารถวิ่งมันจะ จี พี เอส มันจะขึ้นสีเขียวใช่ไหม
ครับ
ถ้ารถจอดเทหรือรถจอดอยู่อะ จี พี เอส มันจะเป็นสีเหลืองอันนี้ผมเห็น จี พี เอส มันเป็นสีแดงทีแรกเข้าใจว่าเฮ้ยคนขับผมเอเทปูนเสร็จแล้วแอบนอนหน้างานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยวิ่งมาดูเพราะว่าจะเอารถกลับไปวิ่งงานเออเพราะว่าดูว่าเจอสภาพนี้แล้ว
อืม แต่ว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่เลยมีเขาอยู่คนเดียว
อ่าผมไม่เห็นใครตอนผมมาผมก็ไม่เจอใครนะ
อืมครับผม
เออ
แล้ว จี พี เอส มันหายไปตอนเวลาเท่าไหร่
ประมาณบ่ายโมงอะประมาณที่ก็อาจจะก่อนบ่ายโมงนิดหน่อยอะที่ผมดู จี พี เอส ที่โรงงานแล้ว จี พี เอส มันสถานะมันขึ้นสีแดง
อ๋อ
เออ มันมันลงจากเนินบนลงมาแล้วก็ ตรงลงมาไอ้ช่องนี้เลยอะครับ
ครับ
รถนี่เป็นรถใหม่รถเก่า
รถก็กลางเก่ากลางเลย
อ๋อ เช็คเช็คตรวจสภาพตลอด
ครับ
อืม
ครับกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ